ไอ้มึนหัวชะมัดเลยอ่ะเฮ้นี่เราเข้ามาอยู่ในบ้านของตุ๊กตาที่รักอย่างนั้นเหรอแถมเรายังกลายเป็นมนุษย์คนตัวจิ๋วตัวเล็กกว่าตุ๊กตาอีกซะด้วยสงสัยว่าจะต้องผจญภัยออกเดินทางไกลกันอีกแล้วสินะ
โอ้โหอ้อมที่นี่มันคือสวรรค์ของคนรักของเล่นนี่นะเอ๊ะว่าแต่ว่าพี่เคนว่านะมันคับคล้ายคับคายังไงอยู่นะมันเหมือน
ใครบอกล่ะ
Alice in Wonderland เลยนะ
Alice in Wonderland น่ะเหรอ
ใช่แล้วอ้าวคีย์บอร์ดใคร
เขาว่ายิ่งกว่านั้นอีกนะนี่มันคอมพิวเตอร์ของเขาคีย์บอร์ดของเขา
เฮ้ยช่วยเขาแชทหน่อยเร็วช่วยเหยียบช่วยเหยียบ
เอ้ยอย่าเหยียบพังนะเดี๋ยวกลับร่างเดิมไม่ได้
นี่ไงเข้ามาแชทเข้ามาแชทเข้ามาแชทหน่อย
เฮ้ยข้างล่างเขาบอกให้ไปตามลูกศร
อุ้ยข้างล่างนั่นมัน
นั่นมันบ้านตุ๊กตาที่รัก
อู้หูสุดยอดอะเดะ
นี่ไง Darling and her Doll House
เฮ้ยอ้าวทางนี้ทางนี้ของกินโอ้โหโดนัทยักษ์นี่น่ากินจังเลย
นี่มันโดนัทของเขานี่นะเขาจำได้ว่าก่อนเขาจะกินอ่ะเขาเผลอหลับไปอ่ะแล้วตื่นขึ้นมาก็มาอยู่ในบ้านของตุ๊กตาเฉยแหละดูดินั่นมันรถของเล่นของเขานะ
อ๋อหออย่าบอกนะว่านี่ฝีมืออ้อมวาดหน้าตุ๊กตาเนี่ย
อันนี้คือบาร์บี้ในเวอร์ชั่นของเขาเองแหละ
มือบานจุงเบยดูสิ
โอ้ยต้นไม้ล้มอ่ะมีไข่ Easter egg ด้วยนะไปดูด้านนู้นดีกว่าพี่เคนเขามีของเล่นจะโชว์พี่เคนด้วยนะ
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะน่ะ
เครื่องบินของเขาไงเครื่องบินของเล่น
โอ้โหสุดยอดขอขับหน่อยได้เปล่า
สีพาสเทลมากเลยนะห้องเขาอะสวยเปล่า
อุ้ยน่ารักจังเบย มาเลย take off ออกตัวได้บึ้นบึ้น
ถ้าไม่ใช่สีพาสเทลกับสีใสรุ้งไม่ใช่เขานะนี่มีสีช็อกด้วยนะสีพาสเทลซะด้วยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเข้ามาในบ้านตุ๊กตาได้เลยพอเราเข้ามาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นคล้ายๆกับว่ามีตุ๊กตาหมีอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีพวกกาน้ำชาแล้วก็ถ้วยน้ำชาอยู่ด้วยนะเฮ้ยดูดิตัวเราเล็กกว่าถ้วยน้ำชาอีกอะมีน้องยีราฟของเขาด้วยตุ๊กตายีราฟของเขา
โอ้ว้าว รุ่นระบายสีปูนปลาสเตอร์ปะเนี่ยเหมือนเลย
คล้ายๆอยู่นะมีกล่องเก็บของของเล่นของเขาด้วย
เฮ้ยนี่มันบ้านตุ๊กตานี่นะ
บ้านตุ๊กตาที่รักอุ้ยดูดิน่ารักมากเลยเฟอร์นิเจอร์คอลเลกชันของเขาอะ
ในเวลาน้ำชาแล้ว
สีพาสเทลทั้งบ้านเลยลงท่อมาก่อนแล้วกันเนาะ
อาจีเอ๊ะว่าแต่ว่าอ้อมของเล่นบ้านตุ๊กตาของเรามันมีรูลงมาข้างล่างด้วยเหรอไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอะ
นั่นน่ะดิอาจจะเป็นห้องลับก็ได้นะ
เฮ้ยน่าสงสัยจุงเบยฝีมือใครกันนะเนี่ย
เหมือนเราจะถูกเชิญให้มาเที่ยวบ้านของเขานะ
ว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีอะ
ถ้าทางตุ๊กตาในรูปอาจจะเป็นเจ้าของบ้านตุ๊กตาที่นี่นะ
เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาตัวเก่าของพี่เคนที่หายไปเมื่อ100 ปีที่แล้วนี่นะ
อ๋อ100 ปีที่แล้วเกิดใหม่กี่รอบปะเนี่ยพี่เคน
<laughs> ไปเร็ว
<laughs> ลงบ่อไอเย็นก่อนฟืบ
โอ้โห แมปนี้นี่เขาสวยจุงเบย
สีพาสเทลสุดๆอะค่ะบอกโอ้ยเหมือน Alice in Wonderland เลยล่ะดูดิมีโต๊ะน้ำชาด้วยนะ
ว้าวแล้วคนอื่นนะไปไหนกันหมดเนี่ย
ของโปรดเลยโดนัทของเขาดังกินโดนัท
มันใกล้จะได้เวลาน้ำชาแล้วนะโอ้โหดูสิคุณตุ๊กตาตัวตลกกับคุณตุ๊กตากระต่ายเขารอกินขนมเค้กกับเราใหญ่เลยต้องปาร์ตี้แล้ว
นี่มีขนมเค้กของเขาด้วยนะ
โดนัทของพี่เคนด้วย
แต่ว่าตอนนี้ตัวเราอ่ะมันตัวเล็กจิ๋วนิดเดียว เล็กกว่าพวกขนมแล้วก็ถ้วยน้ำชากาแฟพวกนี้อีกนะ
โอ้ยนั่นคุณตัวตลกในกล่องตัวตลกนี่นาน่ารักเชียว
เฮ้ยเขาว่ามันแปลกๆเราอยู่ไม่ได้แล้วแหละเราต้องรีบออกเดินทางไกลกันละ
โอ้น่าสิเราจะกลับออกไปได้ยังไงอ่ะ
ข้างล่างมีตุ๊กตากระต่ายอยู่โดดลงไปเลย
โอ้ยนุ่มนิ่มจุงขนฟูฟูมีคุณหมีด้วย
มีกล่องของขวัญด้วยนะแต่ว่ามันเป็นน้ำช็อกโกแลตนะพี่เคนระวังนะ
โอ้ยระวังนะถ้าตกลงไปนี่เป็นเบาหวานตายนะตุเย่อ่ะตุเย่จริงด้วย
เพราะว่าน่าจะกลายเป็นช็อกโกแลตแข็งนะพี่เคน <laughs> เพ่ราะว่าข้างล่างอ่ะเป็นช็อกโกแลตลาวานะมันค่อนข้างจะร้อนนิดนึงอะเนาะ
โอ้ไม ละลายสุกเลยนะบอกเลย
<laughs> ไม่ต้องขึ้นมาเลยพี่เคนกลายเป็นช็อกโกแลตไปเลย
ก็คิดซะว่าพวกเราจะกลายเป็นมัชเมลโล่จิ้มช็อกโกแลตในงานปาร์ตี้รอบกองไฟไง
นี่ตรงนี้มันมีช้อนอะให้เราเดินผ่านไปบนด้ามช้อนได้ด้วยนะวิช้อนเยอะมากเลยแถวเนี้ยแต่ว่าลูกศรเขาบอกว่าให้เราแบบไปต่อไปนะเลี้ยวมาทางนี้นิดนึงวิข้างหน้าเหมือนจะมีคล้ายๆกับล้อหมุนอะไรสักอย่างอะลองลงไปดูดีมากพี่เคมาถึงไหนแล้ว
โอ้โห นี่มันอาณาจักรขนมหวานนี่นะ
ข้างล่างมีโดนัทสีกัมบอลด้วยนะสีกัมบอลอะประมาณนั้นน่ะกัมเบอร์กัมบอล
ว้าว อุ้ยนั่นมัน lollipop ดูดิ
เฮ้ยมีขนมหวานด้วยเหรอลูกอม
จุบจุบ
มี candy ด้วยเหรอ
อุ้ยจะกินให้ฟันผุไปเลยใครดู
เฮ้ยแต่ว่าห้ามโดน lollipop อันนี้นะเอ้า
อ๋ออ้าวอุ้ยตุเย
เดี๋ยว lollipop ตีหัวเรา
โอ้ยอยากกินจุงเลยถ้าอ้อมอยากให้พี่เคนกิน lollipop นะพี่เคนสัญญาว่าพี่เคนกินเสร็จแล้วพี่เคนจะไม่แปรงฟัน
มันคงจะกินได้นะพี่เคนดูจากสภาพแล้วมันจะกินเรามากกว่านะ
<laughs> ฟันผุหมดปากแน่นอนอ้าว
เฮ้อ นั่นไงโดนหัวเลยอุ้ยอยากกินจังเลยอ่ะโดนัทช็อกโกแลตน่ะเฮ้ยอุ้ยเกือบโดน
อุ้ยระวังนะ
เท้าเฉียวไปนิดเดียว
อุ้ยอ้อมดูข้างหน้าให้ดีโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อุ้ยยังกับช็อกโกแลตลาวาดูน้ำเลยเดือดผุดๆเลยอ่ะ
นี่มันสวรรค์ของคนรักลูกอมนี่นะโอ้โหอยากลงไปซดสักคำจุงเบย
นี่มันสวรรค์ของคนรักขนมว่ะเฮ้อเอ้าว่าแต่คุย
ตัวเย่รัวๆ
<laughs> นี่มันสวรรค์ของคนรักขนมหวานต่างหากเล่าดูดิ
เฮ้ยนั่นมันภูเขาสายไหม
จริงนี่มีสายไหมด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยอย่างนี้ต้องลองไปกินแล้ว
โอ้ยกินจนเบาหวานขึ้นเลยนะ
แต่ว่าก่อนจะไปกินได้เนี่ยมันต้องผ่านด่านทรหดนี่ไปก่อนนะโอ้ยเป็นด่านที่เลือดเย็นมากเลยอ่ะ
โอ้ยหมดสักทีแล้วทำไมนี่มันช็อกโกแลตมันไกลจังเลยกระโดดยังไงถึงเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ต้องกระโดดแล้ว
โอ้ยมันไกลจังอ้าวเฮ้ย <laughs> แล้วเรากระโดดทำไมเนี่ย
อุ้ย
นึกว่าห้ามโดนพื้น
พี่เคนนี่เราเข้ามาที่เดิมเหรอเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
นั่นเจ้าของบ้าน
เฮ้ยจริงๆด้วย
ดาลิง ตุ๊กตาดาลิง
นี่มันตุ๊กตาเมื่อ100 ปีที่แล้วของพี่เคนนี่นะไว้น้ำตาจะไหล
นั่นมันตุ๊กตาปีศาจนี่นะผมยาวเฟื้อยเลยโอ้ยทำไงเนี่ยตุ๊กตาที่รักท่าทางเขาจะโกรธแล้วนะเหมือนเขาจะไม่ค่อยพอใจเลยที่เรามาค้นบ้านเขาอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาละเลงบ้านเขาก่อนนะอุ้ยนี่มันน้ำบับเบิ้ลกัมนี่นะอุ้ยอร่อยห่อเลย
เรามาอาบน้ำกันดีกว่า เหมือนสีบับเบิ้ลกัมเลยเนาะ
ล้างมือหน่อยล้างมือหน่อย
ดูอ่างล้างมือดี
ลงไปอาบทั้งตัวเลย
เขาบอกให้ล้างมือนี่ก็ล้างเท้า เอาลงดีกว่าพี่เคนเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาโมโหนะเหมือนกับว่าตอนนี้เจ้าของบ้านเขายังไม่เห็นแล้วนะ
เขานั่งหลับอยู่มั้ง
เอารีบ safe zone กันนั่นน่ะสิเขาจะนั่งหลับอยู่ก็ได้นะ
ไปกันเร็ว
ลงท่อก่อนแล้วอุ้ยนี่มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
โอ้โหที่นี่มันยังไงกันเนี่ยจริงด้วยอ้าวแล้วล็อกด้วย
นี่มันคุกนี่นะ ประตูมันยังไม่เปิดอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ต้องหาทางเปิดประตูอ่ะต้องหาปุ่มกดกันอ่ะ
เราต้องแหกคุกกันอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไงมันมีปุ่มซ่อนอยู่
ไหนไหน
นี่ไงปุ่มมันซ่อนอยู่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้นี่เอง
ฟึบพอเรากดปุ่มปั๊บ
แล้วมันก็เริ่มอ่ะเฮ้ย
ตุ๊กตาที่รักเขาก็จะตื่นทันที
เขามาแล้วตุ๊กตาผีสิง
แล้วเขาก็จะออกตามล่าเราเอ้ยยาเราทำไงดีอ่ะเขากดแค่ปุ่มเดียวเองนะเหลืออีกตั้งสองปุ่มแน่ตอนนี้อยู่ไหนล่ะ
ตามล่าอ้อมคนเดียวได้ไหม ไหนลองดูดิอยู่ไหนอ่ะ
ต้องเล่นวิ่งไล่จับกันนะแล้ววู้อายมาแล้วโอ้ผมยาวมาเลย
โอ้โห มาแล้วอ้อมหนีแล้ว
เอาผมโจมตีด้วย
ทำไมดุจุงเบย
ลงอีกทีนึงก่อนละกันเราต้องหาปุ่มที่สองกับปุ่มที่สามนะปะมาแล้วข้างหลังอ่ะ
พี่เคนได้อันที่สองแล้ว
เย้ยนี่ต้องกดปุ่มที่สองก่อนแล้วแล้วปุ่มที่สามอยู่เนี่ย
น่าดีอยู่ซ่อนสมิธเลยอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีเหรอผมทะลุ อันนี้ผมหรืออะไรเนี่ยสยายเหลือเกิน
โอ้โหเฝ้าอ้อมมาเลยเหรอระวังนะ
ผมยาวมากเลยอ่ะใช้ผมเป็นอาวุธเหรอเฮ้ยเรามันอยู่ห้องไหนเนี่ยอีปุ่มสุดท้ายเนี่ย
น่าดิ
เฮ้ยห้องนี้ไม่มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่มีเฮ้ยเจอตุ๊กตาที่รักก็ดี
เจอยังไง
ห้องนี้ล่ะห้องนี้ก็ไม่มีแต่ว่ามันวิ่งช้าอยู่นะ ตุ๊กตาที่รักอย่าเพิ่งทำอะไรพี่นะ
รักไม่ลงแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ที่รักละเดี๋ยวห้องนี้ล่ะห้องนี้ก็ไม่มีเอ้าแล้วปุ่มอีกอันนึงอยู่ไหนหรอพี่เคนหาเจอกี่ปุ่มแล้ววะ
เจอสองอันนะดิ
อุ้ยนี่ไงอยู่ข้างทีวีปุ่มนึงมาลันดอม
เฮ้ยพี่เคนก็เจอแล้วเหมือนกันอันที่สามเย้
ประตูเปิดแล้ว
เรารอดแล้วไปกันดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เอ้ยดักหน้าดักหน้า
โอ้แย่แล้วอ้า
เร็วเร็วเร็วมาทางนี้ก่อน
โอ้ยเสียก้นมานิดเดียว
ประตูมันเปิดแล้วพี่เคนยังไงเราก็รอด
มาทำไมเนี่ยโอ้ยหนีเร็วอ้อม
ทางนี้ทางนี้ chandelier สวยมากเลยทางนี้ก่อนเร็วก่อนที่มันจะสายเกินไป
นั่นไงลงรูนั่นเร็ว
ลงท่อไอ้น้ำก่อนฟืบ
ชว บ
เฮ้ยเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับตัวตลกเลยนะ
เฮ้ยเนาะนี่มันงานคานิวาลนี่นะ
ใช่เหมือนงานคานิวาลเลยนะดูดิ
โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย
มันมีวงล้อด้วยนะ
เฮ้ยเราต้องลงไปจริงๆเหรอ <laughs> ไหนลองดูดิโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้ว
วงล้อเอแคลร์หรือเปล่าอ่ะ
หน้าดิมันหน้าตาเหมือนขนมปังช็อกโกแลตเลยนะ
แล้วเราต้องสู้ชีวิตด้วยนะมันไม่ได้หมุนธรรมดามันหมุนรอบ360องศาเลยอ่ะ
แล้วเราก็ต้องค่อยๆเลี้ยงไปด้วยนะ
ใช่เราต้องสู้ชีวิตค่อยๆเลี้ยงมันด้วยอ่ะ
โอ้กระดึบกระดึบกระดึบ
อย่าลืม checkpoint นะร้องไห้เลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันวิบากกรรมขนาดนี้เนี่ยรอพี่เคนด้วย
เป็น map ที่เลือดเย็นมากเลย
FC เลยไปแล้ว อีกนิดเดียว
โอ้ยจะถึงไหมเนี่ยพี่เคนลุ้นจังเลย
โอ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้เกือบตุยเย่แล้วอีกนิดเดียวฮึบ
เฮ้ย เขาไม่รอแล้วนะพี่เคน
เฮ้ย เฮ้ยอย่าฮะโอ้โหดร้ายจุงเบย
โอ้ยยิ่งกว่าโหดร้ายกันเลือดเย็นมากเลยอ่ะ
หน้าดีเย็นเจี๊ยบเลย
ดูดิอยากกินก็อยากกินพวกขนมหวานนี้นะมันเป็นกับดักอะสิ ข้างหน้าพี่เคนเห็นเปล่า
โอ้โหอ้อมนี่มาอะไรกันเนี่ยพระจันทร์เสี้ยวเหรอ
มันสวยมากเลยนะเห็นไหม
มันยังกับดินแดนประหารเนี่ย <laughs> อ้อมสังเกตว่าดูดิไอ้เจ้าพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมันไม่ได้กลับไปกลับมาตรงๆนะมันเฉียงข้างบนเฉียงข้างล่างด้วยนะโอ้โหแล้วข้างล่างก็ยังจะหมุนอีกนะ
เขาเรียกว่าพระจันทร์เสี้ยวเพชฌฆาตคือเราตายในดงดอกไม้ใช่เปล่า
ไม่รอดใช่ไหม
ข้างล่างน่าจะเป็นสวนดอกไม้อ่ะโอ้ยดูดิจะล่วงอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้ความสวยของข้างๆเนี่ยมันช่างแตกต่างกันตรงกลางนี่จังเลย
แล้วดูดิเห็นป่ะพระจันทร์เสี้ยวอ่ะมันเฉือนเราได้เลยนะ
โอ้โหถ้าผ่านั้นมานะอ้อมต้องมาดูอันนี้
อันนี้ผ่ากลางเลยนะพี่เคนต้องค่อยๆไปนะ
ถ้าอันนั้นผ่ากลางนะของพี่เคนเนี่ยผ่าเป็น10ส่วนเลย
เราต้องวิ่งตะลุยไปก่อนนะแต่ตอนนี้ยุ่งอยู่ยุ่งมากๆเลยจะผ่านได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยผ่านได้ผ่านได้ไปแล้วนี่ก็หมุนจังโอ้ย
เอามาดูอันนี้ดิ
หมุนไม่ให้พักเลยอ่ะโอ้โห นั่นมันกับดักพระจันทร์เสี้ยวอีกแล้วเหรอ
ยังกับเครื่องออกกำลังกายเนี่ย Slim Up Center ว่ะ
อันนี้ยิ่งกว่าออกกำลังกายอีกนะพี่เคนนี่มันกับดักอะไรเนี่ย
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดหน้านิดเดียว
โอ้โหยังกับใบมีดแบบ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่
อาบน้ำผึ้งอาบพระจันทร์อย่าง
ยังอยู่อ้าวเออ
นั้นเลยอ่ะ
ตุย ไม่รอดนะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาต้องเล็งก่อนเล็งกัน
ฝากแก้แค้นให้ด้วยโอ้โหได้พี่เคนอีกรอบจะรอดไหมล่ะเนี่ย
โอ้เฮ้ยอย่าโดนนะพี่เคนเฮ้ยเฮ้ยเฉียวเฮ้ยโอ้โหเฉียวหลังโอ้ยรอดแล้วรอดแล้ววิรอดด้วย
โอ้ยพี่เคนยังไม่รอดเลย
พี่เคนอะไม่น่าจะรอดอะดูท่าทางแล้ว
มาแล้วต้องรอดสิรอดสิเฮ้ยฮึบนี่ต้องขับแมวท้องก่อนเฮ้ย
วิ่งมาเลย
อีกนิดเดียว
นั่นแหละตามมานะตามมา
อุ้ยรอดแล้ว โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไหมล่ะ
มาเร็วมาเร็วสู้ๆนะ
โอ้โหถ้าว่าเมื่อกี้โหดแล้วนี่อ้อมต้องมาดูข้างหน้านี่
ข้างหน้ามีโหดกว่านี้ก็เลือดเย็นมากเลย
ลงมาดิเย็นเจี๊ยบมันหนาวเลยผิดกับสภาพอากาศตอนนี้
เราลงท่อไอเย็นก่อนนะ
ดูดิโอ้โหเป็น10อันเลย
อันนี้ยังง่ายยังกาจังหวะได้นะ
มันยังไม่หมุนนะแต่มันเยอะจุงเลย
ใช่เรามันหุบไปก่อนไงแล้วเราก็รีบกระโดดเลยดูดิ
แล้วจะฮึบ
มีแค่อันเดียวเองนะแต่ว่าตรงนี้สิโหดขึ้น
อะเด๋ เฮ้ยทำไมหมุนงั้นน่ะ
ดูดิมันหมุน360องศาเลยอ่ะ
โอ้โหเราจะไปยังไงเนี่ย
ต้องรีบกระโดดเลยนะไม่มีเวลาให้ลังเลหรอกนะ
เฮ้ยแย่แล้ว
ดูดิมันหมุนไปหมุนมาเนี่ยเห็นปะเนี่ย
โอ้โหตุเย่อย่างรวดเร็วติดหัวเฉยเลย
แม้แต่เตียงยังหมุนได้อะคิดดูดิ
รอพี่เคนด้วย
ติดอะ <laughs> เราลังเลไม่ได้เลยนะเราต้องรีบตัดสินใจกระโดดเลยเนาะแบบจังหวะมันต้องได้เลยอะ
ไปไงอ่ะเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเราช้าเตียงมันจะหมุนแล้วเราก็จะตกลงไปอะนะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผิดข้าง <laughs> ตกอีกแล้ว
อุ้ยหมุนเร็วมากต้องรีบกระโดดไปบนกรอบรูปกันนะกรอบรูปพวกนี้มันช่วยชีวิตเราไว้อะ
ทำไมไม่จูงพี่เคนไปด้วย
โอ้ยมีเปียโนด้วยเหรอนี่พี่เคนต้องขึ้นมาบนฝาเปียโนนะ
โอ้โห จะอ้วกแล้วบอกเลย <laughs> โอ้ยหมุนอะไรขนาดนี้เนี่ย
ขอบอกว่าหมุนรอบตัวมากเลย
โอ้ยเมาหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่รู้จะกระโดดไปที่ไหนต่อดีนะมันหมุนตลอดเลยดูถ้วยชาดิถ้วยน้ำชามันยังหมุนไม่หยุดเลยอ่ะ
น่าดิ เฮ้ยพี่เคนรู้แล้วถ้าจะให้มันง่ายนะต้องกระโดดไปข้างใต้ดิ
ประตูยังหมุนรอบตัวเลยดูดิ
จับชิคได้แล้วกำลังตามไป
โซฟาก็หมุน <laughs> อุ๊ยมาถึงด่านบอสแล้วเหรอเขาบอกว่าเราจะต้องสู้กับตุ๊กตาที่รัก
ชเวฟมาแล้ว
มาเร็ว Daddy รอเราอยู่
มันจะสักแค่ไหนเชียว
เอาละพี่เคน เราจะเริ่มปฏิบัติการกำจัดเจ้าตุ๊กตาที่รักก็ล่ะ
โอ้โห
มากันแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยหัวเราะเยาะอีกเหรอโอ้โห
ดูดิเขายิงมาเป็นลูกอมเลยอ่ะ
ยิงเป็นกระสุน candy เลยนะ
โอ้ยตายยังมีความสุขนะแบบเนี้ยโอ้โหโดนัทล่วงทับ
โอ้โหอาวุธเป็นขนมหวานเหรอ
โอ้ยเล่นด่านนี้จบนี่เบาหวานขึ้นเลยนะ
นี่เขารับแขกกันแบบนี้ใช่ไหมอ้อยมีเยลลี่ด้วยอ่ะ
โอ้ยเยลลี่น่ารักเชียวอยากกินจุ่มขอกินหน่อย
<laughs> มี gummy ด้วยอ่ะอยากกิน gummy อ่ะ
เขาปล่อยมาทางผมเลยนะเห็นเปล่า
<laughs> แสดงว่าผมของเขาเป็นที่ยิงอาวุธเหรอเอ้าอุ้ยพี่เคนเรากำจัดเขาได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแย่แล้ว
ทำไมเราโดนเขาจับล่ะเขากำลังจะสัมผัสใบหน้าของเราแล้วแอนนาเลียมันก็ตกลงมาทับหัวเจ้าตุ๊กตาที่รัก
อ๋อหอ ตุยเย่
รอดตัวเป็นนะเราให้ยังชั่วหน่อยแค่นี้ตุ๊กตาที่รักเนี่ยก็สิ้นฤทธิ์แล้วล่ะ
พี่เคนบอกแล้วให้เอาน็อตไขอย่าเอาน้ำตาลแปะน่ะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา <laughs> เอ้ยนี่ดูดิตุ๊กตาที่รักของเราอ่ะกลับสู่สภาพเดิมแล้วนะ
เอาค้างตึงมาแล้วอ่ะ ว้าวดีจุงเบยไปพากลับไปบ้านด้วยกันดีกว่า
เขาทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้ว
ชโย
ตอนนี้เราพ้นจากคำสาปของเจ้าตุ๊กตาที่รักแล้วนะ
จริงดิทำไมตัวยังเท่าเดิมอยู่เลยอ่ะ
แต่เราต้องหาทางออกต่อนะทางนี้ยังไม่ถึงทางออกพี่เคนตามเขามาเร็วตามมานะตามมาทางนี้
โอ้
เดี๋ยวจะพาไปหาทางออกใช่เขาบอกว่าให้โดดลงไปข้างล่างนี่ไงเรากลับมาถึงห้องนอนของเราแล้ว
โหยังมีทางลงอีกแล้วเนี่ย ว้าวทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมแล้วดูสิ
ใช่แล้วทุกอย่างเข้าสู่โหมดปกติของเราแล้วนะ
เย้ชโย
เรากลับมาเป็นสภาพปกติแล้วล่ะตัวเราไม่เล็กจิ๋วแล้วตัวเรากลับมาเป็นคนปกติแล้วนะ
เดี๋ยวพี่เคนจะได้เล่นตุ๊กตาต่อสักที
ไหนคะดูหน่อยดิห้องนี้อ๋อห้องนี้เป็นห้องรางวัลของเรา
นี่ไงมันคือบ้านของเรา
ไหนคะดูห้องรับแขกหน่อยดิ
อ๋อหอเหมือนในเกมเมื่อกี้เลยนะ
นี่ดูดิทีวีของเราก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะ
พี่เคนรู้แล้วเรื่องทั้งหมดเราอยู่ในความฝันเราเอาห้องของเล่นกับในบ้านของเรามาผสมกันไง
ห้องครัวก็สีชมพูชมพูดูโต๊ะดิยังเป็นลายดอกไม้เลยอ่ะ
ดาริ่งอยู่ไหนจ๊ะ
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น map Daring Door Obby ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ map น่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย